อย่ารังแกคนที่ไม่มีใครด้วยคำว่ารักเลย
แหม
น้าต่อย
ไอ้แม่
เฮ้ยเพลงอะไรวะเฮียเฮ้ยนายเพลงอะไรอ่ะเราอยากได้ชื่อเพลง ไม่ตอบกู นายเพลงอะไร เพราะดีเราอยากฟัง ขอชื่อเพลงหน่อย
เพลง อะไรของไอ้
เสียงปืนดัง
ของไอ้อะไร
เพลงอะไรนะเพลงอะไรนะ
ไอ้เพลงไอ้นั่นแพ้ไอ้อะไรวะไอ้รังแกคนของไอ้
เชียมันไม่ตอบ
แคลรี่บาบาอะไรไม่รู้
โอเคขอบคุณครับ <laughs> อย่าละแก
อะไร แกแครี่บาบา
สักเพลงอะไรก็ไม่รู้
เล่นมุกเหรอไอ้สัตว์เล่นได้ปะเนี่ย
โอ้มดูบ้านสองชั้นนะดู
มุกเหี้ยอะไร
ขอสักทีขอสักนัดหนึ่ง
เขาถามชื่ออะไรเขาบอก
ไม่ทันละ
เอาล่วง
เพื่อนเพื่อนเพลงไอ้นั่นอ่ะ
เอาแห้งสอง
อะไรวะ ลืม
เร็วๆจะตายแล้วบอกหน่อยเร็ว
<laughs> โดนหัวนัดหนึ่ง มันวิ่งไป
แม็กอยู่บ้านหลัง
เพื่อนเพื่อนเพลงชื่อเพลงแพ้คำว่ารักเพื่อน
โอเคครับขอบคุณครับ
เพลงอะไรนะ
เอาไปลงคลิปนะ
ได้
อ่ามันบอกเอาไปลงคลิปเหรอ
<laughs> หรือมันรู้ว่ากูอัดวะ
อย่ารังแกคนที่ไม่มีใครด้วยคำว่ารักเลยจะกี่ครั้งก็ลงเอยแพ้คำว่ารักได้ไหม คนดี